สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่มีความรักนะคะ ราศีมิถุนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ กองที่1คือคนมีคู่ กองที่2คือคนโสด กองที่3คือคนที่มีความสัมพันธ์แต่ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้วก็สามารถกดที่เวลาด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เอาละค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ตารู้สึกว่าคุณจะพักผ่อนเยอะนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะ แล้วก็อยากจะไปสวีทกับแฟนบ้างนั่นแหละ ใจก็คืออยากจะไปท่องเที่ยวกับแฟนนะ อยากจะได้มีเวลาด้วยกันบ้างนะคะ หรือแบบอาจจะได้ไปทำบุญกับแฟน มีการไปทำบุญเดินทางไปทำบุญหรือสำหรับบางคนนะ อาจจะแบบมีงอนๆกันในบางเรื่องด้วยนะคะ บางเรื่องที่แบบอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ตรงใจเลยอะไรอย่างเงี้ย เช่นการทุ่มเทนะ การที่มีใครบางคนในความสัมพันธ์นะ ที่ทุ่มเทให้กับเขายังมีรักแบบมีเงื่อนไขอยู่อะค่ะ สักคนหนึ่งนะ ก็คือว่าฉันทุ่มเทให้กับเธอเท่านี้ เธอก็ต้องทุ่มเทให้กับฉันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้มันอาจจะมีมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอะค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันจะผ่านไปด้วยดี เพราะว่าจะเป็นเดือนแห่งการที่คุณได้พูดคุยกันเยอะขึ้นนะ แล้วก็จะไม่สนใจเรื่องดราม่าเยอะแล้วอะ จะสนุกเข้าไว้ค่ะ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตด้วย อาจจะแบบมีการปรับความเข้าใจกันกับแฟนนะ หรือกับคนที่เป็นคู่ของคุณบ้างว่าฉันไม่ชอบเธอในเรื่องแบบนี้เลย การที่เราจะเกริ่นประโยคหรือการพูดคุยให้กับคนที่อาจจะมีอัตราอีโก้เยอะอะค่ะ มันอาจจะต้อง ใช้หัวข้อการเปิดเกริ่นเนาะว่าเออแบบฟังฉันหน่อยได้ไหมฉันขออนุญาตพูดเรื่องนี้หน่อยอะไรเงี้ย ฉันมีเรื่องจะบอกซึ่งฉันรู้สึกว่าเออมันควรที่จะพูดไปถ้าไม่พูดจะเป็นการที่แบบสะสมความเครียดของฉันเองแล้วก็ฉันก็จะแบบ อาจจะรู้สึกไม่ดีกับเธอในสักวันหนึ่งแล้วก็จะเป็นการทะเลาะกันที่อาจจะบอกว่าทำไมถึงไม่พูดออกมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะค่ะ การที่ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยอมเขาไปทั้งหมดอะ สิ่งที่เราต้องเห็นก็คือว่า ประโยชน์ในการที่เรายอมเขาอะมันได้อะไรบ้าง ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เป็นคนที่กล้าที่จะพูดในบางเรื่องแล้วก็พยายามแบบชัดเจนกับตัวเองในบางเรื่องอะค่ะเพราะว่าถ้าคบกันมานานแล้วเนาะมันจะต้องมีการปรับเข้าหากันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะมันไม่มีทางที่ความสัมพันธ์มันจะแบบ มันอาจจะมีบางคู่นะที่บอกว่าเออไม่เคยทะเลาะกันเลยอะแต่ตาก็รู้สึกว่ามันต้องมีบางอย่างแหละ ที่เราไม่ชอบเขาหรือเขาก็ไม่ชอบเราแต่เขาไม่กล้าพูดอะ เออในความสัมพันธ์น่ะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งคบกันไปนานเท่าไรอะ ตาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นตรงที่ว่าเราจะกล้าพูดกับเขาได้ง่ายมากขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าอุ๊ยอัตราเขาใหญ่มากเลยคือแบบเขาพูดอะไรไม่ฟังเลยอะตาก็รู้สึกว่า มันต้องมีวิธีแหละที่ จะทำให้คุณได้คุยกับเขาแบบเปิดใจแบบตรงๆโดยที่แบบถ้าเขาจะแบบใส่อารมณ์แบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยอะนะ โดยที่ไม่ฟังคุณเลยอะค่ะ ก็แสดงว่าเขาน่าจะมี <laughs> ปัญหาบางอย่างแล้วอาจจะต้องแบบมีคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยเนาะเอออาจจะเป็นแบบ คนที่เรารู้สึกว่าเออเป็นพ่อเป็นแม่เราหรืออะไรกันเนี่ยถ้ามันถึงขนาดนั้นเนาะแต่ถ้ามันแบบ ไม่เป็นไรค่ะเคลียร์เองได้อะไรเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตาก็รู้สึกว่า มันจะเป็นไปในทิศทางที่ก้าวหน้ามากขึ้นในชีวิตเนาะแล้วก็ได้เปิดเผยได้คุยกันจริงๆอะค่ะคุณอาจจะรู้สึกทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้แต่เขารู้สึกไม่ห่วงใยอะไรคุณมากเท่าที่คุณห่วงอะซึ่งไพ่ก็บอกว่าลองพูดกับเขาไปเลย ในบางเรื่องนะ อะไรที่มันยิ่งชัดเจนน่ะมันจะยิ่งเห็นประโยชน์กับมันน่ะค่ะว่า เราคบกับคนเนี้ย คนนี้มาสอนอะไรเรา เท่านั้นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวของคนมีคู่ในเดือนพฤษภาคมนะคะอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นนะพักมากขึ้นแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างก็คุยกันเยอะขึ้นนะต้องคุยนะคะไพ่บอกคุยไปเลยอะไรอย่างงี้นะคะ อย่าไปแบบ พยายามปลูกต้นรักอยู่ฝ่ายเดียวเพราะมันจะเหนื่อยในท้ายที่สุดนะคะไพ่บอกแบบนั้นเนาะคุณเก่งอยู่แล้วค่ะ คุณผ่านมันไปได้แน่นอน ก้าวหน้าแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มองไปข้างหน้าด้วยกันนะ แต่ที่ตาเห็นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ Healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวของคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณอาจจะเจอ กับบางคนที่ทำให้คุณรู้สึก เป็น toxic มากๆ หรือ คุณอาจจะรู้สึก ยังไม่ดีกับความสัมพันธ์ที่เพิ่งเลิกราแล้วเพิ่งเป็นโสดก็ได้นะคะสำหรับบางพลังงานเนาะคุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้มา เจอคนที่แบบ เจอใครกี่คนก็เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ก็บอกว่า ถ้าจะมองไปถึงความสัมพันธ์ใหม่ ต้อง ชัดเจนกับตัวเองให้ได้ก่อนว่า จะไม่เชื่อว่า ข้างหน้าฉันจะเจอคนเจ้าชู้อีก เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองในเรื่องนี้ก่อนนะคะแล้วก็อย่ามองเห็นแค่ความผิดหวัง ถ้าคุณไปขอพรมา มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอกับเขาในเดือนนี้เนาะมันหมายความว่าให้คุณอยู่นิ่งๆไปก่อน แต่ถามว่าโอกาสไปข้างหน้าน่ะมันจะสมหวังได้ไหม มันมีโอกาสขึ้นมาได้อยู่แล้วค่ะแต่คุณจะต้องพยายามปล่อยวางความผิดหวังซ้ำๆบางเรื่องดูก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณยังพัน สิ่งนี้ไว้กับตัวเองอะค่ะ เจอแต่คนแบบไหนมายังเชื่อมันไหมว่าคุณยังกลัวกับมันไหมว่าจะเจอกับความสัมพันธ์แบบเดิมอันนี้ค่ะต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนคุณถึงจะพร้อมที่จะเจอกับคนที่ดีแล้วเป็นความสัมพันธ์ใหม่เพราะว่าถ้าคุณยังให้อภัยคนเก่าไม่ได้ใช่ไหม มันหมายความว่าคุณยังผูกความรู้สึกกับเขาคนนี้อยู่เขายังมีอิทธิพลกับคุณอยู่แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ยฉันไม่ได้คิดอะไรถึงเขาแล้วฉันโอเคแล้วก็แสดงว่าอาจจะมีความกลัวบางอย่างอยู่ค่ะว่าจะเจอกับคนที่คล้ายๆแบบนี้อยู่ซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าพยายามสร้างความเชื่อใหม่ด้วยการ self-talk ด้วยการนั่งสมาธิด้วยการล้างความเชื่อบางอย่างด้วยเครื่องมือของคุณเองก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะตาจะบอกว่าสำหรับคนที่เป็นโสดใช่ไหม มันมีไพ่แห่ง toxic ขึ้นมาก็คือว่าเป็นกรรมตามสนองฉันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะ เขารู้ตัวว่าเขาทำไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าเขาเจ้าชู้ใช่ปะคุณจะไม่ยอม เป็นแผนสำรองของเขาอะคุณก็อาจจะเลือกที่แบบตัดสินใจออกมาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะเพราะคุณรู้สึกไม่มีความมั่นใจกับคนนี้เลยว่าจะนำพาชีวิตของคุณให้ไปข้างหน้ายังไงคุณก็เลยเลือกที่จะตัดเขาออกนะคะก็เป็นไปได้นะก็เป็นเดือนแห่งการนิ่งสงบอยู่กับตัวเองเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนะถ้าเพิ่งเลิกลากับใครมาแล้วเป็นโสดนะไพ่บอกว่า คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคุณมีทั้งเพื่อนที่เป็นทางกายภาพนะคะที่อยู่ในโลกใบนี้เนาะแล้วก็เป็นจิตวิญญาณของคุณเป็นจักรวาลของคุณคุณสามารถพูดคุยกับตัวเองได้นะคะแล้วก็ปลดปล่อยบางอย่างออกมา ให้บางคนฟังก็ได้นะปัญหา ของคุณนะคะมันจะเบามากขึ้นมันจะเบาแบบโล่งสบายมากขึ้นถ้าคุณได้แบ่งปันเรื่องเหล่านี้กับคนที่คุณไว้ใจได้กับคนที่คุณไม่ตัดสินคุณอาจจะมาขอคำปรึกษาจากตาก็ได้นะคะถ้าไม่มีใครคอยรับฟังคุณแบบไม่ตัดสินนะ แล้วก็พยายามยิ้ม กับตัวเองให้ได้เยอะๆในแต่ละวันนะคะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆดูสำหรับคนที่เพิ่งอกหักมานะเพิ่งโสดอะไรแบบนี้นะมีพลังงานแบบนั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนาะก็เป็นเดือนแห่งการพักใจนะคะเดือนพฤษภาคมเนาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะสู้ๆค่ะคนที่ดีกว่ารอคอยคุณให้ไปเจออยู่เสมอเมื่อคุณปลดล็อกบางอย่างจากคนเดิมได้แล้วนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้รักทุกคนเสมอเลยค่ะไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะตาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะสำหรับคนที่มีคู่แต่ไม่ชัดเจนใช่ไหม ตารู้สึกว่า จะเป็นเดือนแห่งการที่คุณจบความสัมพันธ์จากสิ่งนี้นะ เหมือนกับคุณจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วอะค่ะคุณจะไม่ยอมให้เป็นตัวสำรองคุณจะไม่ให้เขาเจ้าชู้แบบนี้กับคุณหรือกับใครๆได้อีกละคุณจะเลือกที่จะเดินออกมานะคะชัดเจนมากๆเลยนะ เลือกที่จะจบเพื่อ ที่จะคิดมากแค่ตรงนี้แหละ คุณจะรู้สึกเบาแต่ก็ยังรู้สึกทุกข์อยู่เพราะมันอาจจะเป็นแผลสดๆเลยอะมันหมายความว่าคุณหนึ่งคือคุณชัดเจนละ ว่าจะไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณได้มากไปกว่านี้ละ ถึงแม้ว่าแต่ก่อนคุณจะทุ่มเทให้กับเขาเยอะแยะมากมาย แต่ เขานั่นแหละคือคนที่ทำลายโอกาส ที่มีกับคุณทิ้งไปเอง ด้วยมือด้วยความคิดด้วยการที่เขาไม่ตัดสินใจชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่ง คุณอาจจะยังมีความรู้สึกคิดมากว่าคุณทำถูกแล้วหรือเปล่า ไพ่บอกว่าคุณทำได้ถูกแล้วค่ะ ที่คุณหันกลับมา รักตัวเองก่อน ที่คุณหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองก่อน ถึงแม้ว่า คุณจะทุกข์มากๆ เจ็บมากๆ นอนไม่หลับ ร้องไห้ เจ็บปวดเจียนตายก็ได้นะ แต่ สักวันหนึ่งอะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง แล้วคุณจะ โคตรดีใจเลย ที่คุณเอาชนะ ความรู้สึกตรงเนี้ย ของตัวเองได้ คุณจะได้ทิ้งความทุกข์บางอย่างไว้ข้างหลัง แล้วออกไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าในระยะทางที่คุณออกไป คุณจะรู้สึกทุกข์มากๆ แต่คุณกัดฟันแล้ว ว่าคุณจะไปข้างหน้า คุณจะไม่อยู่กับความทุกข์เดิมๆ คุณเชื่อมั่นว่าคุณมีคนที่ดีมากกว่านี้รอคุณอยู่ หรือคุณอาจจะไปพักกายก่อน ไปพักใจก่อน ความรักค่อยว่ากัน พยายามเอาความทุกข์ตรงเนี้ย ให้ออกไปจากตัวของคุณได้ก่อน พยายามที่จะไม่มีพันธะ ไม่มีเวรกรรมต่อกัน โดยการตัดขาดเส้นด้ายเวรกรรม กับความเกลียด ความโกรธ ความไม่เข้าใจ ความไม่ใส่ใจ ความโมโหเขา หรือ อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ชอบในตัวเขาได้ แล้วคุณจะสุขได้มากขึ้น เวลาช่วยเยียวยาเท่านั้นค่ะ คุณเลือกถูกแล้วที่คุณได้จบ จากบางสิ่งบางอย่างที่แบบ มันทำให้คุณทุกข์อยู่เสมออะ ถึงแม้ว่าแต่ก่อนคุณจะมีเขาอยู่แล้วคุณจะมีความสุขใช่ไหม แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เติมเต็มคุณได้สักทีหนึ่งอะค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ อาจจะได้ยินเสียงบางอย่างของตัวเองด้วยเนาะ ว่าเธอควรไปได้แล้วนะ เธอมีค่ามากกว่าจุดๆเนี้ยที่เธออยู่ แล้วคุณก็จะรู้สึกสุขมากกว่าในอนาคตนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่แบบ ตัดสินใจแน่วแน่แล้วอะว่าเออเอาจริงนะ ฉันไปจริง ฉันจะไม่รอให้เธอมาแบบ ทำไมฉันต้องเป็นคนที่รออยู่คนเดียว ทำไมฉันต้องเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเธอ แล้วเธอไม่เห็นค่าในตัวฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะปล่อยวางความกดดันนะ เนี่ย หยุดพักร่างกายของคุณ พักกินคุกกี้ ไปพักผ่อนไปอยู่กับเพื่อน นะคะ ถ้าอยู่กับตัวเองไม่ได้แล้วทุกข์มากๆอะ ไปอยู่กับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ไปรับพลังงานจากธรรมชาติ แต่ท้ายที่สุดอะค่ะ ตัวของคุณเองนั่นแหละ จะเป็นคนที่ฉุด มือคุณลุกขึ้นมาได้จากความทุกข์เหล่านั้นนั่นเองนะคะ ไปสนุกสนานกับพี่น้อง ไปสนุกสนานกับเด็กๆ ไปอยู่กับธรรมชาติ แล้วคุณจะรู้สึกดีมากขึ้น ตาก็เห็นว่าคุณมีความสามารถ กับตัวเองเยอะมากๆในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางอาชีพการงานเนาะ เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆด้วยคุณสามารถเอาอยู่ได้แน่นอนนะคะ แต่เรื่องเนี้ยมันอาจจะเพิ่งเป็นแผลสดเนาะเพราะฉะนั้นนะคะแผลสดมันต้องใช้เวลาเยียวยาให้กลายเป็นแผลเก่าและกลายเป็นแผลเป็นถูกไหมคะเดี๋ยวมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะคะตาเป็นกำลังใจให้แล้วก็พี่ไพ่บอกว่าคุณเลือกได้ถูกต้องแล้วค่ะคุณเลือกที่จะไม่ยอมให้ตัวเองเจ็บนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในเดือนพฤษภาคมของคนราศีมิถุนนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้รักทุกคนเสมอเลยค่ะไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะตาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ